สวัสดีครับลุงพร้อมครับ ครับผมลุงพร้อมครับพบกันวันนี้ตรงกับเช้าวันพฤหัสบดีที่ 14 ตุลาคมปีพุทธศักราช 2564 นะครับชุ่มฉ่ำทั้งคืนเลยลุงพร้อมครับแม่ตั้งแต่เมื่อแรงวานนี้ตอนนี้ยังตกอยู่เลยนะครับสีสงคราม ผลของพายุอะไรนะคมปาซุนะครับชุ่มฉ่ำไปทั่วบ้านทั่วเมืองอย่างไรก็แล้วแต่นะครับสำหรับกกต.ลุงพร้อมครับก็เสริมลุงพร้อมนะครับที่ได้ประชาสัมพันธ์ไปนะครับเมื่อวานนี้ก็ทาง กกต.จังหวัดลุงพร้อมครับก็ได้มีการถ่ายทอดสดทาง Zoom Meeting นะครับซึ่งทุกอบต.นะครับก็มีการรับชมรับฟัง นะครับรับชมรับฟังนะครับโดยเฉพาะคณะกรรมการเลือกตั้งนะครับซึ่งแต่งตั้งนะครับจากจังหวัดนะครับแล้วก็ผอ.เลือกตั้งก็คือปลัดอบต.นะครับซึ่งในจังหวัดของเราลุงพร้อมครับในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับท่าน สมพลพงษ์พิพัฒน์นะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครพนมพร้อมทีมงานเมื่อวานลุงพร้อมครับก็ได้มาชี้แจงรายละเอียดต่างๆนะครับแม่เมื่อวานระบบเสียงชัดเจนนะคิดว่าน่าจะประมาณ 95% นะครับชัดเจนมากนะครับการนำเสนอ ผ่านนะครับทาง Zoom Meeting นะครับซึ่งทั้งหมดนะครับจากข้อมูลก็บอกว่าการเลือกตั้งอบต.ในครั้งนี้นะครับในจังหวัดนครพนมของเรามีทั้งหมด 81 ตำบลลุงพร้อมครับ ก็เอาคณะกรรมการทุกท่านนะครับก็คิดว่าก็คงจะได้เตรียมการและก็อยากจะฝากทุกท่านว่านะครับก็ขอให้ศึกษารายละเอียดนะครับต่างๆนะครับให้ถูกต้องอย่างลุงพร้อมพูดก็ไปถูกต้องแล้วล่ะเรื่อง Facebook เรื่องอะไรต่างๆต้องมีการขอทางจังหวัดนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับทุกวันนี้มีสื่อโซเชียลมีเดียลุงพร้อมครับสามารถที่จะชม สามารถที่จะกดเข้าไปดูทาง YouTube ศึกษาไปด้วยตนเองก็ไม่มีปัญหาอย่างสบายสบายเลยนะครับเอาก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับใช้ท้องถิ่นแล้วก็มาดำเนินการในเรื่องนี้นะครับมาที่เรื่องเกริ่นไว้ใน Facebook ไลฟ์ของลุงพร้อมนะครับว่าตอนนี้การสอบบรรจุครูผู้ช่วยโอ้ยลูกหลานเราลุงพร้อมครับปีนี้ยังไม่ได้สอบเลยนะครับน่าสงสารนะครับยังไม่มีการสอบเพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดนี่แหละอย่างไรก็แล้วแต่นะครับกคศ.นะครับได้ประกาศหรือว่ามีหนังสือนะครับเผยแพร่เมื่อวันที่ 12 ตุลาคมบอกว่าการสอบนะครับก็จะต้องเดินหน้าไปต่อไปนะครับเพราะว่าการที่มีเดือนตุลาคมเนี่ยก็มีตำแหน่งว่างนะครับแต่ว่าการสอบนะครับก็จะเป็นการสอบแบบตามมาตรการของสบคอย่างเคร่งครัดนะครับซึ่งตอนนี้ก็กำหนดออกมาแล้วนะครับให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนี่ได้สอบภาคกนะครับก็คือความรู้ความสามารถทั่วไปภาคข นะครับมาตรฐานความรู้ประสบการณ์วิชาชีพคือเขาไม่ต้องการให้เคลื่อนย้ายบุคคลไปสอบรวมกันเป็นกลุ่มใหญ่หลวงพ่อครับก็เลยกำหนดให้มีการสอบในจังหวัดใครจังหวัดเรานะฮะไปสมัครที่ไหนนะก็ไปสอบที่นั่นนะครับคิดว่าซึ่งรายละเอียดนั้นนะครับก็คงจะตามมาหลวงพ่อครับ ว่ากันว่าถ้าติดตามข่าวเนี่ยก็ประมาณสักปลายปีนี้น่าจะมีการสอบเอายังไงก็ลูกหลานนะครับอ่านหนังสือไว้นะครับแล้วก็ติดตาม5นาทีสำหรับเพื่อนครูรับรองว่าข้อมูลใหม่สดอยู่ตลอดเวลานะครับมาที่เรื่องยินดีลุงพร้อมครับยินดีอย่างยิ่งเลยสำหรับลูกหลานของเรานะครับทางศรีสงครามนี่ทางทีมงานฝ่ายการฉีดวัคซีนของโรงพยาบาลศรีสงครามนี่ก็จะมีการฉีดวัคซีนครั้งที่2นะลุงพร้อมครับในวันที่16ตุลาคมนี้ซึ่งตอนนี้ก็ให้ทุกโรงเรียนนะครับได้สำรวจลูกหลานของเราว่าใครมีความประสงค์จะฉีดวัคซีนซึ่งลูกหลานของเราตอนนี้ถ้าผมไปสังเกตรอบแรกลุงพร้อมครับลูกหลานของเราก็สบายอยู่นะไม่เห็นเขาตื่นเต้นอะไรนักเรียนนักเรียนบอกเป็นไงลูกโอ้ยสบายพอครับ <laughs> เอาเพราะฉะนั้นนะครับลูกหลานให้ฉีดไว้นะครับเพราะว่าเราจะได้เปิดเรียนนะครับในวันที่1พฤศจิกายนนี้นะครับนอกจากนั้นแล้วข่าวดีสำหรับท่านผู้ปกครองนะครับตอนนี้ทางเลขากปท.ท่านดร.อัมพรพินสาบอกว่าจะมีการปรับนะครับอาหารกลางวันสำหรับลูกหลานของเราโอ้ยใช้มานานลงพร้อมครับ20 บาทต่อคนต่อวันนี่ก็มากำหนดใหม่นะครับนักเรียนที่โรงเรียนที่มีนักเรียน1ถึง40 คนนะครับก็36 บาทนักเรียน41 คนถึง100 คน27 บาทนักเรียน101 คนถึง300 คน24 บาทนักเรียน300 คนขึ้นไปนะครับ21 บาทอ้าวอันนี้ก็มีการปรับข้อมูลปรับอาหารกลางวันให้ลูกหลานของเราได้รับประทานอย่างอิ่มอร่อยครับลุงพร้อมครับมาปิดท้ายด้วยสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับทางท่านภูวินโพธิสาขาทีมงานฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็ฟัง5นาทีของเราตลอดลุงพร้อมนะก็บอกว่ามีข่าวต่อเนื่องนะทั้งสมพงษ์อุปวรรณเจริญพรคำจารย์ นะครับก็ยังเปิดรับสมัครตลอดเวลานะครับสำหรับผู้ที่จะสมัครเป็นสมาชิกซึ่งยอดสมาชิกตอนนี้ลุงพร้อมครับ 6,165 รายนะครับเงินกู้นะครับที่สำคัญดอกเบี้ยลดนะตอนนี้นะถ้าใครที่จะกู้นะครับอ่ะก็เชิญได้ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดครับลุงพร้อมครับรายงานทางนี้ครับสวัสดีครับ ครับก็สมัครได้เลยสมัครได้เลยสมัครได้เลยนะครับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัด นะครับใครไม่สมัครโอ้เสียดายใช่ไหมท่านพอชูชาตินะครับเพราะว่า อย่างพวกเราท่านเนี่ยโอ้ยนะครับก็ ไม่มีอะไรแล้วแหล่งกู้ยืมที่สบายที่สุดก็คือสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนี่แหละ <laughs> นะครับทั้งกู้มาซื้อรถทั้งกู้มาอะไรก็ว่ากันไปนะครับซื้อรถยนต์ซื้ออะไรเนาะเอานะครับสมัครได้ที่สหกรณ์นะครับเรื่องการสอบบรรจุครูได้ลูกหลานเด้อย้ำอีกครั้งหนึ่งว่านะครับก็ประมาณคิดว่าน่าประมาณปลายนะ ปลายเดือนธันวาคม นะครับก็อยากจะให้สอบแล้วล่ะเพราะว่า ครูก็ว่างนะครูตำแหน่งก็ว่าง นะครับแต่ว่าการสอบก็คงจะเป็นสอบที่ จังหวัดใครจังหวัดเราเนาะเพื่อเป็นการ ประหยัดเพื่อเป็นการป้องกันมาตรการนะเอาท่านผอ.ภานุมาศนะครับกิติศรีวรพานนะครับพูดทุกวันให้เลยเนาะสมัครเป็นคณะกรรมการกลางของสหกรณ์ทรัพย์ครูมัธยมนะครับวันที่17ตุลาคมนี้นะครับก็จะมีการเลือกตั้ง นะครับโอ้ยพายุทั้งคืนเลยนะครับทั้งคืนเลยตอนนี้นี่ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่เนาะ นะครับอ่ะก็ขับรถขับรานะครับก็ระมัดระวังก็แล้วกันนะครับระมัดระวังก็แล้วกันนะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอเลย โอ้นี่สหรัฐอเมริกาเรื่องของการฉีดวัคซีนนี่เนาะ ไม่เขาเรียกว่าไม่อะไรเลยไม่ยอมรับกันนะประเทศฝรั่งมังค่าเนี่ยโอ้ยสิทธิเยอะเหลือเกิน นี่ก็เป็นข่าวจากTNN World บอกว่าผู้ว่าการรัฐเท็กซัสนะครับท้าชนคำสั่ง ประธานาธิบดีไบเดนนะครับโดยออกคำสั่งพิเศษ ห้ามการบังคับฉีดวัคซีนต้านโควิด -19 เห็นไหมท้าชนเลยโอ้ยทำไมไม่นึกถึงประเทศชาติบ้านเมืองเรา นะครับเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยโอ้ยนะครับดูข่าวนะจังหวัดจันทบุรีใช่ไหม นะครับจากสรยุทธ์นี่นะครับผู้สื่อข่าวของช่อง3นี่ นะครับน้ำท่วมเมืองจันทร์แล้วนะครับประกาศแจ้งเตือนด่วน ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำรีบขนย้ายเก็บสิ่งของมีค่าขึ้นสูงโดยด่วน นะครับเนื่องจากมวลน้ำ ท่าระมะมีปริมาณมากกำลังไหลเข้าสู่แม่น้ำจันทบุรีในอีก2ชั่วโมงอันนี้ครูฝ่ายประชาสัมพันธ์ของเทศบาลเมืองจันทบุรีโอ้ยประเทศไทยของเราเนาะ อ้าวเพื่อนพ้องน้องพี่หลายคนถามมานะครับว่าโดยเฉพาะเพื่อนสังคมศึกษาเนาะสำหรับเพื่อนสังคมศึกษาเด้อนะครับนะเพื่อนที่เกษียณอายุราชการปีนี้นะครับเจริญพรคำจารย์ในฐานะผู้ประสานงานรุ่นนะครับก็ได้ ทำเสื้อรุ่นเด้อเสื้อรุ่นเขาเรียกว่าเสื้อสามารถเสื้อสามารถ นะครับเสื้อสามารถนะครับมีชื่อคนเกษียณด้วย นะครับแล้วก็มีคำว่า สังคมศึกษานะครับเรารักสังคมศึกษานะครับทำเสร็จแล้วก็จะไปมอบเด้อนะครับให้เพื่อนที่เกษียณอายุราชการปีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ชูชาติน้ำเสากัญญา วิลาวันใช่ไหม พิเชษนะครับ5ราย5ราย5รายนะครับเดี๋ยวเพื่อน นะครับเดี๋ยวหาโอกาสก่อน พูดถึงเพื่อนแล้วก็ยินดีกับสยามเด้อยินดีกับสยาม สยามลากแก่นก็ย้ายบ่เพื่อนบ่หรืออีกไม่กี่ปีเนาะเอาย้ายไปก่อนเนาะย้ายไปก่อนนะครับชูชาติกัญญา หนูทองมะลิวันเดี๋ยวจะไปที่บ้านเลยนะครับหาเวลาไปนะครับต้องหาเวลาแล้วล่ะไม่เป็นไรหรอกนะครับถือว่าไปเยี่ยมไปยามกันเนาะนะครับเพื่อนฝูงเมื่อวานนี้ก็เห็นทีมงานทาง ผู้ละไปนะครับปัญจาบอกเพื่อนบอกโอ้ปัญจาวิไลวันเนาะ ปัญจาวิไลวันแล้วก็ไอเต่าโอ้พากันไปก่อนแล้วไปกินหัวน้ำก่อนแล้ว <laughs> ไปเยี่ยมกันยาเนาะอ้าวนะครับยินดียินดีเดี๋ยวค่อยเจอกันอยู่แล้วกันเพื่อนทางสังคมถามมาเรื่องของไหลเรือไฟนะครับ กำหนดการไหลเรือไฟนะครับของนครพนมปีนี้นะครับจัดระหว่างวันที่ 18 ถึง 23 ตุลาคมการจัดกิจกรรมก็คงเหลือกิจกรรมบางส่วนนะครับจำกัดผู้ร่วมกิจกรรมให้เป็นไปตามประกาศของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดนครพนมผู้ร่วมกิจกรรมไม่เกิน100คนนะครับผู้ร่วมกิจกรรมไม่เกิน100คนควบคู่กับการรับชมทางออนไลน์ซึ่งวันที่ 18 ถึง 23 ตุลาคมก็จัดให้มีถนนคนเดินพ่อค้าแม่ค้าสวมใส่ชุดพื้นเมือง 21 ตุลาคม 18 นาฬิกาพิธีไหลเรือไฟโบราณณลานพนมนาคาเทศบาลเมืองนครพนม 21 ตุลาเวลา 9 นาฬิกาพิธีรำบูชาองค์พระธาตุพนมณวัดพระธาตุพนมอำเภอธาตุพนม 18 ถึง 23 ตุลาคมทุกวันนะครับ 19 นาฬิกา ก็จะมีการปล่อยเรือไฟโชว์พร้อมกระทงสายนะครับวันที่ 18 21 23 ไหลวันละ 3 ลำ วันที่ 19 20 22 ไหลวันละ 2 ลำนะครับเริ่มจากริมฝั่งโขงหน้าบ้านพักปลัดจังหวัดติดกับททท.นะครับสำนักงานนครพนมล่อง ไปจนถึงหมู่บ้านวัฒนธรรมถนนสวรรค์ชายโขงท้ายเมืองวันที่ 22 ตุลาคมนะครับเวลา 7 นาฬิกาก็จะมีการตักบาตรเทโวโรหณะณลาน ภาพสามมิติหน้าองค์พญาศรีสัตตนาคราชงานประเพณีไหลเรือไฟปีนี้นะครับก็งดการไหลเรือไฟที่มีการแข่งขันงดพาเข้าแรงงดการแข่งขันเรือยาวงดขบวนแห่ปราสาทผึ้งงดการแสดงดนตรีนะครับงดการแสดงวัฒนธรรมชนเผ่า งดการประกวดซุ้มวิถีคนเรือไฟนะครับแล้วก็งดคาราวานสินค้านะครับอ้าวปีนี้ก็อย่างที่ทราบกันนะครับสถานการณ์โควิดนะครับเราก็ต้องมีการ ป้องกันในเรื่องนี้นะครับ พูดถึงข่าวสารจากสุขภาพบ้างนะครับในเรื่องของ ทันข่าวสุขภาพบอกว่า แอสตราเซเนกาทดลองยารักษาโควิด AZD7442 นะครับได้ผลดียื่นขออนุมัติจากอย.นะครับสหรัฐอเมริกาแล้วท่านนายกว่าไงท่านนายกนี่นะครับท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าจะมีการเปิดประเทศถึงเวลาใช้ชีวิตอยู่กับโรคร้ายระวังแต่ต้องเดินหน้าเพิ่นว่าเด้1 พฤศจิกายนนี้ก็เริ่มเปิดรับการเดินทางเข้าไทยไม่ต้องกักตัวนะครับซึ่งก็มีเงื่อนไขสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วนะครับเฉพาะเดินทาง ทางอากาศนะครับมาจากประเทศที่กำหนดว่ามีความเสี่ยงต่ำนะครับมีผลการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยวิธี RT-PCR นะครับก่อนเดินทางออกจากประเทศต้นทางแล้วก็มีการตรวจอีกครั้งเมื่อเดินทางมาถึงไทยนะครับเบื้องต้นนะครับกำหนด ประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำที่สามารถที่เดินเข้ามาสู่ประเทศไทยอย่างไม่ต้องกักตัวก็มีอย่างน้อย10ประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศอังกฤษสิงคโปร์เยอรมนีจีนและก็อเมริกาส่วนวันที่1ธันวาคมก็จะมี การพิจารณาอนุญาตให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารได้นะครับพิจารณาอนุญาตให้สถานที่พักผ่อนและก็สถานบันเทิงเปิดให้บริการได้วันที่1มกราคมปีหน้า 2565 ก็เพิ่มจำนวนประเทศ ที่สามารถเดินทางเข้าไทยโดยไม่ต้องกักตัวให้มากขึ้นนะครับอย่างกว้างขวาง นะครับอ้าวนะครับ ไม่เสี่ยงแต่ก็ต้องเดินหน้าว่างั้นอ้าวก็ให้กำลังใจท่านนายกเนาะนะครับที่นี้ช่วงนี้พายุไต้ฝุ่นเข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับทาง TDN World ก็ได้รวมมหาพายุไต้ฝุ่นที่ถล่มทวีปเอเชียของเรานะครับปี 2018 ก็ไต้ฝุ่นมังคุดโอ้โหนะครับรุนแรงที่สุดนะครับ นับตั้งแต่สถิติของฮ่องกงในปี 1946 นอกจากนั้นนี่ก็โอ้มีผู้บาดเจ็บเนาะปี 2018 บาดเจ็บนี่394 คนต้นไม้โค่นล้ม นะครับเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์โอ้เสียชีวิตก็มีเนาะเสียชีวิตฟิลิปปินส์127 คนจีน 6 คนไต้หวัน 1 คน เมื่อมาปี 2013 ก็พายุไต้ฝุ่นไหเยี่ยนนะครับอันนี้ก็รุนแรงมากเลยนะครับเสียชีวิต 6,000 ขึ้นไปโอ้รุนแรงมากเลย นะครับถล่มชายฝั่งในประเทศฟิลิปปินส์ ปี 1979 ไต้ฝุ่นทิพย์นะไต้ฝุ่นทิพย์นี่ก็โอ้โหผู้เสียชีวิตนี่99 คนเรียกว่ามีไต้ฝุ่นถล่มมาตลอดเลยนะครับสำหรับในทวีปเอเชียของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นปี 1975 ปี 1959 อ้าวยังไงนะครับเราเอามาจากไลน์ นะครับดูข้อมูลที่ไลน์เจริญพรคำจารย์ผู้นำเชิงลุกนะครับหรือว่าไลน์อื่นที่ เนี่ยที่ส่งไปเนาะเอาละครับวันนี้ฝนฟ้าครึ้มตกอุ้ยนะครับก็ต้องไปปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิมนะครับวันนี้นะคะที่อบต.นาเดือนะครับประจำอยู่ที่นั่นเนาะท่านหมอพุทธิพรกล้าขยันทีมงานนะครับเจ้าหน้าที่นะฮะคุณรัตดาวันทีมงานเราทางนาทมเป็นยังไงท่านผอ.ชัดชัยนะครับก็คงจะเหมือนกันเนาะรับสมัครวันนี้เป็นวันที่4แล้วนะครับเอายังไงก็ฝากผู้สมัครทุกท่านนะครับได้อ่านระเบียบกติกาให้เข้าใจให้แจ่มชัดนะครับว่าเราจะปฏิบัติตัวอย่างไรให้ถูกต้องนะครับจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ แล้วก็คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับใครที่อยาก จะเป็นคณะกรรมการประจำหน่วยนะครับตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านก็กำลังสำรวจนะครับเดี๋ยวก็จะมีการประชุม นะครับก็จะมีการประชุมเป็นระยะระยะนะครับเอาทางศรีสงครามสักหน่อยหน่อยทางศรีสงครามโอ้ทางศรีสงครามเมื่อวานนี้ท่านคุณพี่เขียวเนาะท่านพี่ชัยวรรณวงศ์ เมื่อวานนี้ก็ได้มีการประชุมข้าราชการนอกราชการบำนาญอำเภอศรีสงครามนะครับผู้ใหม่ผู้เกษียณใหม่โอ้หลายคนเด้อนะครับใช่ไหมคุณครูชิชนุพงศ์ คุณครูชิชนุพงศ์นะครับทีมงานเดิมของเราในลง Facebook โอ้ยมีคนเข้าประชุมกันมีการทานข้าวด้วยกันเนาะนะครับหลายท่านศรีสงครามเราเข้มแข็งเด้อท่านประธานท่านประธานเขียวท่านปัจจุบันเข้มแข็งเข้มแข็งชื่นชมชื่นชมนะครับเลขาก็เก่งเนาะคุณพี่วิสุทธิ์ศรีสวัสดิ์โอ้โหสุดยอดนะครับใครที่เกษียณอายุราชการแล้วนะครับก็เข้าไป นะครับอย่างชมรมนี้นะครับก็จะได้อะไรหลายๆอย่าง อ้าวเขาบอกว่านี่เป็นไงนี่ฤดูหนาวจะเริ่มแล้วนะนี่สัมพอมันจังเย็นๆเนาะ ฤดูหนาวจะเริ่มแล้วนะครับในวันที่ 17 นะครับ 17 ถึง 21 ตุลาคมนี้อุณหภูมิก็จะลดลงอากาศเย็นนะครับมีหมอกในช่วงเช้าเตรียมเครื่องห่มไว้เตรียมเครื่องนุ่งห่มไว้ก็แล้วกันเด้อนะครับอ้าว เอาละครับ5นาทีเพื่อนครูของเราวันนี้นะครับเติมเต็มข้อมูลข่าวสารนะครับให้ทุกท่านนะครับได้ติดตาม นะครับวันนี้ปิดท้ายด้วยข้อคิดจากหลวงปู่ดูนะครับหลวงปู่ดูพรหมปัญโย นะครับจากทาง MRG Infographic นะครับทำไว้สวยงามบอกว่าบุญนั้นมันทำไว้ปฏิบัติไว้ คนไหนที่เขาว่าทำได้ดี ได้เห็นอะไร ก็ตามโมทนาไปเลย ไม่มีเสีย มีแต่ได้นะครับอย่าไปขัดเขานะครับหลวงปู่ดูว่าเด้ บุญนั้นมันทำไว้ปฏิบัติไว้เนาะเอาละครับด้วยรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพรคำจารย์นะครับสมพงษ์อุมวัน พร้อมพันธ์กุลภานะครับวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ